ไป
เป็น วอสี่สิบนะกระบะวอสี่สิบกับป้าย ป้ายซุ้มป้ายเฉลิมพระเกียรติ
ไปเอากล้องมาถ่ายรูปของเขาแล้วก็เก็บของเขา ไอ้ ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ พักเลาะที่พัก เท้าเนี่ยครับ เราก็ได้ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ดึงคนเจ็บขึ้นมานะครับตอนนี้รถศูนย์ได้นำส่ง โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ได้ยินก็เสียงระเบิดเหมือนระเบิดอะไร
เหมือนระเบิดใช่ไหมแล้วเขาชนกับ
ครับ น่าจะเป็นตอม่อตอม่อป้าย
ป้าย ตอม่อ
ศูนย์ทำห้าศูนย์ ศูนย์ทำรบกวนแจ้งในข่ายครับอาสาท่านใดที่
นำของไปใช้ประชาชนไป